ดูดูความหิวของน้องต่ายค่ะ ดูค่ะ ลาเต้ ลาเต้กับหมูหวานนะคะ อืม คือแม่อ้อมอ่ะเพิ่งจะเอาไปให้อาหาร เจ้าเปิดกับลูก แล้วก็กลับมาให้อาหารของน้องต่ายอะนะคะ ก็คือ เมื่อวานนะที่แม่อ้อมเห็นแววตาของเจ้าเปิด กับแววตาของลูก คือลูกของเปิดอะแววตามันเป็นแมวที่ มันไม่มีความสุขนะคะ คืออยู่อย่างนั้นนะเนาะ อย่างว่ามันก็ไม่มีความสุข ซึ่ง มันผิดกับแววตาของวันดีกับของขวัญเลยอะ ชีวิตมันก็ไม่เหมือนกันนะนะคะ แม่อ้อมก็ไม่รู้จะไปช่วยมันยังไง นี่วันนี้แม่อ้อมไปก็ไม่เจอลูกมันเลย ไม่รู้มันพากันไปซ่อนไว้ที่ไหน แต่ว่า อุ้ยลาเต้อาหารก็ เหลืออยู่นิดนึงนะคะ วันนี้อาหารเหลือนิดนึง แต่เมื่อเช้าอาหารหมด เห็นแล้วก็เศร้าใจค่ะ อืม ไม่รู้จะช่วยมันยังไงอะนะ ให้ชีวิตมันมีความสุขกว่านี้ เพราะมันเป็นแมวจรนะเนาะ เราก็ช่วยมันได้แค่นี้แหละ ให้กินนะคะ เมื่อกี้แม่อ้อมก็ไปเอา ไม้ถูพื้นอะของเขาอะที่มันวางอยู่ข้างๆ แม่อ้อมก็เลยเอามา เอ่อ กวาดกวาดไล่ๆให้ตรงที่วงที่แม่อ้อมวางอาหารมันค่อนข้างโล่งๆหน่อยหนึ่งละ เออ คือได้เอื้อมไปแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ได้แค่นั้นก็คือเอาไปกวาดกวาดขยะที่มันวางระเกะระกะออกไปหน่อยหนึ่งตรงวงที่ไว้ไว้ให้อาหารมัน แล้วแม่อ้อมจะเอาเข้าไปให้มันเยอะ แยะๆก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคือเอื้อมเท่าที่สุดมือเที่ยวที่จะเอื้อมได้ เพราะว่า แม่อ้อมไม่สามารถที่จะเอื้อมเข้าไปสุดได้ เพราะว่าถ้าเกิดสุดแล้วเดี๋ยวมือเราจะเอื้อมกลับมาไม่ถึงนะคะ ก็เลยแบบนั่นแหละเขาพยายามแล้วก็เอาถ้วยมันไปล้างให้สะอาด ถ้วยน้ำอะค่ะล้างให้สะอาดหน่อยนึงเพราะว่าทีข้างบ้านเพื่อนเขามีน้ำ ก็เอาถ้วยน้ำล้างให้สะอาดหน่อยนึงแล้วก็ เคาะพวกเศษอะ ของอาหารเม็ดที่มันมีมดขึ้นออกซะ เพื่อให้มันได้กินได้สบายๆ ทีนี้ก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะมากินกันกี่โมง อืม แม่อ้อมเห็นแล้วก็ รู้สึกเศร้าใจนิดๆนะคะว่าทำไมเนาะ ทำไมเนาะ ทำไมเนาะ คิดอยู่แต่อย่างเงี้ยค่ะว่าทำไมเนาะ ทำไมเนาะ อยากเห็นลูกเปิดมันแบบมีความสุขอะ แต่มันเหมือนแบบ อืม อธิบายไม่ถูกค่ะ เห็นแล้วก็สงสาร เออ อืม ค่ะ งั้นแม่อ้อมแนะนำกระต่ายแม่อ้อมแล้วกันนะคะ ตัวที่เกาะกรงนี่ชื่ออีคิว ตัวที่กำลังก้มหน้าก้มตานี่ชื่อทามะค่ะ ตัวขาวๆนี่ชื่อยูริค่ะ นะคะ ตัวที่กำลังกินกันอย่างเมามันนี่ก็คือตัวนี้ลาเต้ค่ะ ตัวนี้หมูหวานเขาเป็นแฟนกัน นะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้แม่ไม่สามารถที่จะสต็อกได้ อันนี้คือมารุค่ะ น้องเล็กสุดค่ะ นั่นพี่แฟนต้านะคะ อันนี้ก๊วยเจ๋งตัวแสบค่ะ ก๊วยเจ๋งตัวแสบอยู่ตรงกลาง แล้วก็ท้ายสุดนั้นคือนินจาทั้งหมดเก้าตัวค่ะ คือถามว่าแล้วแววตาลูกแม่อ้อมล่ะคะ <laughs> บอกได้เลยค่ะว่าลูกแม่อ้อมมันไม่ได้รักแม่อ้อมสักตัวหนึ่งนะคะ คือจะรักแม่เฉพาะเวลาจะกินเท่านั้น นอกนั้นไม่มีใครรักแม่หรอกค่ะ คือถ้าแม่เปิดกรงปุ๊บนี่จะแบบว่า พูดง่ายๆอ่ะ วิ่งกรูดเลยค่ะ ถอยเข้าไปค่ะ ถอยกรูดเลยค่ะ เพราะรำคาญแม่ แม่ชอบมาฟัดไง เนี่ยจะเห็นจะรักแม่ก็ตอนนี้ตอนเดียวนี่แหละค่ะ ตอนให้อาหารนี่แหละค่ะ อืม อืม ถ้าให้อาหารก็ ไม่มีใครหนีแม่อ้อมนะคะ แต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยทุกตัวจะหนีหมดค่ะ ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย รำคาญแม่ อืม ตาตา ตาตาอ่ะลูกอ่ะอ่ะ อืม โอ้ยเจ๋งโอ้ยเจ๋ง แม่อ้อมเศร้าใจนิดๆ เดี๋ยวต้องไปให้คุณชายต่อค่ะ ให้น้องเสร็จแล้วค่ะ